ำหรับวันนี้ตามที่เราตกลงกันว่าเราจะทำโครงงานอะไรนะ เมื่อวานเราคุยกันอยู่เราจะทำอะไรนะเราจะปลูกอะไรนะ ปลูกเมล็ดทานตะวันใช่ไหมคะ ทีนี้ลองมาดูว่าคุณครูมีอุปกรณ์อะไรบ้างอันแรกคือ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ปลูกลองมาดูซิว่าจะใช่ไหม อันนี้คือ เมล็ดต้นอ่อนทานตะวันนะคะแล้วก็ น้ำ โอ้นี่แหละที่เพาะสำหรับเด็กๆจะเพาะไหนก็ได้เพาะคนละตะกร้าตะกร้าตะกร้าเสร็จแล้วเอามาวางที่นี่อันนี้สมมติว่า อันนี้จริงๆมันคืออะไรคะ เนี่ยที่คุณมาดูเนี่ยคืออะไรใครเคยเห็น ฉันเก็บของหรือฉันไว้ของแต่ว่าในวันนี้เราจะให้ตรงนี้ว่าคือคอนโด สิ่งที่เราจะทำก็คือปลูกต้นอ่อนทานตะวันคอนโดนี่คือที่อยู่ของต้นอ่อนทานตะวันทีนี้การเจริญเติบโตเนี่ยเขาบอกว่า เมล็ดอ่อนต้นทานตะวันเนี่ยมันชอบที่มืดฉะนั้นถ้าเด็กๆปลูกเสร็จแล้วทุกคนก็จะเอาตะกร้าของตัวเองเนี่ยมาวางไว้ที่ชั้นแล้วก็เราจะใช้ อะไรคะ ถุงดำคลุมไว้ แล้วเราจะเปิดดูทุกวันว่าในแต่ละวันเนี่ยเมล็ดอ่อนหรือต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยมันโตขึ้นแค่ไหนซึ่งในการ ทดลองนะคะก็จะมีเราจะเอาเมล็ดเนี่ยต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยล้างก่อนพอล้างปุ๊บเราจะแช่ไว้1 คืน แช่เนี่ยไม่ได้แช่ด้วยน้ำเย็นนะคะจะแช่ด้วยน้ำอุ่น ตอนนี้ทำอะไรก่อนขั้นตอนที่1ตัดแล้วทำอะไรกับต้นอ่อนทานตะวัน แล้ว อะไรไว้1 คืนทำยังไงไว้1 คืนก่อน ฮะ แช่น้ำไว้1 คืนน้ำที่แช่คือน้ำ น้ำอุ่นน้ำร้อนโอ้ เด็กๆดูสิอันนี้คือเมล็ด มันมีลักษณะเป็นอย่างไร อ่ะดูแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนดูสิ ว่ามันเคยเห็นมันเมล็ดที่ไหน เคยกินเหรอแต่อันนี้กินไม่ได้นะ อ๋ออันนี้กินไม่ได้ครับอย่าเพิ่งกินนะ เอาลองให้เพื่อนดูให้เพื่อนดูด้วย เอาเด็กๆลองให้เพื่อนดูก่อนอันนี้กินไม่ได้นะ เคยกินที่ไหน อ๋อแม่เคยซื้อมาให้กินแต่ว่าตอนไอตัวที่เรากินเนี่ยคือเม็ดไหน เม็ดใหญ่กว่านี้ใช่ไหมอ๋อโอเคแต่อันนี้กินได้ไหม ไม่ได้นะคะ อ่ะถ้าดูเสร็จแล้วคนสุดท้ายเอามาเทไว้ในกระมังเลยเอามาใส่ไว้ในกระมังเลยค่ะ อ่ะคนไหนสังเกตเสร็จแล้วเอามาเลยเมล็ดมันเหมือนไออันใหญ่ๆไหมที่ตัวเองได้เคยชิมเนี่ยเหมือนไหมคะ ไม่เหมือนมันเล็กและที่เราเอามากินเนี่ยมันกรอบป่ะ กรอบ ครับ ก็คือเราจะเอา เมล็ดโอ้เยอะมากเลย เมล็ดต้นอ่อนทานตะวัน ใส่ในนี้ก่อนเสร็จแล้วต้องล้างด้วยน้ำสะอาดก็คือเทน้ำลงไปเราจะล้างด้วยน้ำสะอาดก่อน ล้างนี่เด็กๆทำเป็นไหมคะ ทำเป็นแต่ตอนนี้เนี่ย เอาใครจะมาล้างอ่ะ เอามาพี่กีตาร์มาล้างหน่อย มาเลยกีตาร์เอามือมาแปะก่อนเอาล้าง เอาล้าง ล้างก่อนล้างก่อนล้างด้วยน้ำสะอาดทิ้ง หน้าต่าง ได้แล้วเราล้างขั้นแรกคือทำอะไรนะคะ ไม่ใช่เอาเทต้นอ่อนทานตะวันเสร็จแล้วทำอะไร ล้างด้วยน้ำสะอาดจากนั้นเอาน้ำอุ่นนี่น้ำอุ่น ทำอะไรไหม แล้วทำอะไรต่อ แช่ไว้1 คืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไร โอเคไหมคะ โอเคต่อไปเราแช่ต้นอ่อนทานตะวันไว้กี่คืนนะ1 คืนโอเคเรา เอาเม็ดทานตะวันที่เราแช่มาบ่มไว้ในผ้าใช่ไหมคะในผ้าก็เป็นยังไงก่อน ใช่ต้องเปียกพอเปียกปุ๊บเราก็อะไรนะบีบให้มันหมาดๆใช่ไหมคะเราก็เอาเมล็ดอ่อนต้นทานตะวันเนี่ยใส่บ่มไว้เราดูซิว่าเราบ่มแล้วเป็นยังไงบ้างมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ เด็กๆว่ามันมีอะไรไหมมันมีอะไรเกิดขึ้นไหม เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นไหมอ่ะ ฮะมันใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้นแล้วมันเดี๋ยวคุณหมายให้ส่งดูก่อนตัวแทนกลุ่มส่งดูก่อนว่า หยิบไว้เป็นของตัวเองสัก2 เม็ดแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อน หยิบไว้ของตัวเอง2 เม็ดแล้วก็ลองส่งต่อให้เพื่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากวันแรกที่เราเห็นเอาหยิบของตัวเองไปแล้วก็ส่งต่อกันค่ะ หยิบของตัวเองไปแล้วก็ส่งต่อก่อนแล้วก็มาช่วยกันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ได้หรือยังเห็นข้อแตกต่างหรือยัง มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นะ ก็มันมีเม็ดขาวๆดูมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ มันมีเม็ดขาวๆอันนี้ใช่ไหม แสดงว่ามันคืออะไรอะเม็ดขาวๆอ่ะ ข้างในมัน ฮะที่จะกินได้แสดงว่า มันเริ่มที่จะงอกแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้เราก็จะต้องเอาเมล็ดทานตะวันเนี่ยเมล็ดต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยมาทำอะไรในภาชนะนี้ มาทำอะไร มาปลูกเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเราจะไปทีละ3 กลุ่มเราจะไปปลูกต้นอ่อนทานตะวันอ้าววิธีปลูกฟังก่อนนะคะคุณหน่อยอธิบายเดี๋ยวเด็กๆไปทำเองนะวิธีปลูกคุณครูจะเตรียมดินไว้ให้แล้วก็คือดินปลูก เราเตรียมดินไว้ให้เรียบร้อย ขั้นของการปลูก ฟังนะคะเอาดินใส่ก่อนชั้นที่1จากนั้นเอาเมล็ดต้นอ่อนทานตะวันใส่พอใส่เสร็จแล้วเอาดินอีกชั้นหนึ่งกลบไว้ พอกลบไว้ปุ๊บแต่ละคนของตัวเองเนี่ยเอามาวางซ้อนกันไว้ เอามาวางซ้อนกันไว้แล้วเราจะเก็บใส่ถุงแล้วก็ไว้ในถุงมืดต่อ เราจะดูอีกกี่วันดีเราจะมาดู2 วันเอาวันนี้พฤหัส2 วันไม่ได้เป็นวันอาทิตย์อีกกี่วันเราจะดูอีกทีวันไหนดี วันจันทร์โอเคโอเคนะคะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง การปลูกขั้นตอนของการปลูกก็คือเราจะต้องเอาดินเนี่ยเตรียมดินก่อนเอาดินปลูกมาเทใส่กระมังไว้ก่อนดูก่อนนะคะ ใช่เยอะแยะมันใช้เยอะจากนั้น ดินเนี่ยเด็กๆใช้กระบวยตักดินใส่แล้วเวลาใส่ดินนะคะเด็กๆดูใส่ดินให้มันอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาสัก1 นิ้วจากนั้นก็ใช้มือตัวเองเนี่ยกดดินให้แน่น ดูนะคะกดดิน พอกดดินเสร็จปุ๊บต่อไปให้เอาเมล็ด ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยโรยลงไปเลย โรยลงไป เห็นไหมคะพอโรยลงไปปุ๊บมาเอาดิน อีกหนึ่งชั้นใส่ข้างบน แล้วก็เกลี่ย ดินนะคะให้มันปิดเมล็ดของต้นอ่อนทานตะวันแบบนี้ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค
โอ้ย เป็นคนที่ ไปมานี่มากันไหนที่เขา อ้าว ไม่ ได้ใช้มันก็ได้ ใส่เมล็ดตัวเป็น ทำยังไง ได้ จริงจริงจริงดูกูดาไม่ใช่หรอ ทำไมไม่ไปทำ บอกว่านี่ให้ตั้ง
ทีนี้พอเด็กๆอันนี้คือชั้นที่1เราใส่ดินชั้นที่2ใส่เมล็ดต้นอ่อนทานตะวันชั้นที่3ก็ใส่ดินใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะต้องทำการอะไร
รดน้ำ
รดน้ำก่อนต้องรดน้ำให้มันชุ่มๆแต่ไม่ใช่เปียกหมดนะคะต้องแค่ชุ่มๆ มาใกล้ๆกันหน่อยเราจะรดน้ำ โอ้โหไหลเยอะแยะ ชุ่มๆชุ่มๆ
เถอะ
โอเคโอ้ไหลหมดเลยนี่ค่ะได้ปุ๊บวิธีทำเขาจะเอาที่เราเจาะรูเห็นไหมน้ำมันก็จะไหลลง เห็นไหมคะไหลลงมันจะได้ไม่ขังมันอย่างสมมติว่าเราใส่ตรงนี้เราใส่น้ำเยอะเดี๋ยวน้ำก็จะไหลออก วิธีเก็บก็คือเอากล่องที่1วางแล้วเอากล่องที่2วางทับ กล่องที่3วางทับกล่องที่4วางทับเราจะใส่สี่กล่องเสร็จแล้วเอากล่องที่ไม่ได้ทำอะไรเลยวางทับอีกหนึ่งกล่องกดไว้ให้มันแน่นๆ นี่ใช้อันนี้กด แล้วก็เก็บไว้ในถุง เราจะเก็บไว้ในถุงก่อน
แต่ลูกไม่ลองวาง
วางทับเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในถุง กดไว้แน่นๆเก็บไว้ในถุง เราติดปากถุงเนาะ เสร็จแล้วเอาวางไว้ที่คอนโดเราเลยเพื่อจะมาดูการเจริญเติบโตว่าเป็นยังไงนะคะเหมือนกันเก็บแบบนี้เอามาซ้อนกันไว้ เพื่อเด็กๆรู้ไหมทำไมเราต้องซ้อนกัน เพื่ออะไรคะใครรู้ ใครบอกได้ว่าเพื่ออะไร เพื่ออะไรนะ เพื่ออะไร เนี่ยแล้วก็มาใส่ เพื่ออะไรคะ เวลาต้นอ่อนทานตะวันแตกช่อหรือโตขึ้นเนี่ยต้นมันจะได้เรียงสวยๆแต่ถ้าเราไม่ใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ต้นอ่อนมันโยเยมันจะไม่ขึ้นตรงหรือว่าเราจะทำแบบใส่กับไม่ใส่เพื่อดูว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงเอาไหม เอาไหมคะลองดูไหมโอเค ฟังนะคะหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วเด็กๆอยากจะทดลองว่าระหว่างที่ใส่ถุงกับไม่ใส่ถุงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเขาบอกว่าเมล็ดต้นอ่อนทานตะวันชอบที่นี่เราก็จะใส่ถุงไว้เลยควบไว้เลยแล้วเราจะมาดูผลวันไหนนะคะ
วันจันทร์
ใช่เราจะมาดูผลอีกทีวันจันทร์ น้ำเราลดหรือยัง
รถแล้ว
เรียบร้อยอันนี้คือการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน นะคะ คอนอะไรนะคอนโดโอเคเด็กๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหมหลังจากที่ว่าเราเอาถุงคลุมไว้แล้วใช่ไหมคะเราจะดูความเปลี่ยนแปลงว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะมันงอกขึ้นมาเยอะหรอ โอเคเดี๋ยวคุณหน่อยจะให้เด็กๆเนี่ยลองเปรียบเทียบว่าระหว่างที่มันอยู่ในถุงกับระหว่างที่มันไม่ได้อยู่ในถุงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรโอเคนะคะทุกคนยืนขึ้น กลุ่มนี้ไปอยู่ข้างหลังค่ะจะมีเป็นวงกลมเลย วงกลมกลุ่มเดียว โอเคอันนี้ก็จะเป็นวงกลมเหมือนเราดื่มนมแล้วนะคะขอตัวแทนกลุ่มละ2คนมารับ ที่เราปลูกต้นอ่อนทานตะวันไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัวแทนกลุ่มลุกมาเลยค่ะกลุ่มละ2คน ให้เอาไปสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นหยิบข้างล่างหนึ่งอันแล้วให้คุณหน่อยหยิบหนึ่งอัน ใช่ค่ะก็แบ่งหน้าที่กัน ไปดูซิ ไม่ค่ะไม่ของใครก็ได้2อันกลุ่มละ2มันจะเป็นกลุ่มข้างล่างหนึ่งอัน ตัวแทนกลุ่มไหนที่อยู่ของกลุ่มพี่จีน เอาไปวางเลยค่ะตอนนี้วางตรงกลางของกลุ่มนำไปแล้ว2ตะกร้าตะกร้าหนึ่งกระปุกหนึ่งเนี่ยเป็นกระปุกที่เราตักไว้ใช่ไหมวางซ้อนกันไว้ส่วนอีกกระปุกหนึ่งเนี่ยเป็นกระปุกที่เราปล่อยตามธรรมชาติให้เด็กๆลองสังเกตว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนกันอย่างไรแล้วก็คุณครูหน่อยจะถาม คุณหน่อยอยากจะรู้ว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนกันอย่าง ของการปลูกต้นอ่อนทานตะวันไประละกลุ่มละ2ใช่ไหมคะอันหนึ่งคือที่เราปลูกตามธรรมชาติอีกชิ้นหนึ่งคือเราอัดข้างบนไว้ทีนี้คุณอยากจะรู้ว่าผลที่เด็กๆเอาไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรกลุ่มช่วยกลุ่มที่ อันที่ไม่ได้กดไว้มันจะออกได้เยอะกว่าโอเคเอากลุ่มไหนที่ เป็นยังไง ค่ะมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเอาเนี่ยลองเสนอให้ฟังสิมันเป็นยังไงคะ มือถือมันเป็นยังไงอันนี้ มันเล็กมันน้อยอันอีกอันน่ะ อันนี้เล็กกว่าอีกอันน่ะเป็นไงคะ มันเยอะกว่าแต่อันนี้น้อยกว่าอันนี้เยอะกว่า เพราะอะไร คิดว่าเพราะอะไร ของพี่สกุลตลาของพี่เกศสุราง เหมือนกันไหมสามอันนี้ ไม่เหมือนยังไงของพี่กีตาร์ถือเป็นยังไงคะ มันน้อยแล้วมันเป็นยังไงอีกนอกจากมันน้อย มันโดนทับ แบนใช่แสดงว่านี่โดนทับไหมอ่ะ เอาแล้วอันเนี้ยเป็นยังไง มันเยอะขึ้นแล้วสามอันนี้เราปลูกวันเดียวกันไหม ปลูกวันเดียวกันแต่ว่าอันเนี้ยไม่ค่อยออกหรือว่ากำลังจะออกแล้วก็ออกน้อยที่มันออกน้อยนี่เพราะว่า อะไร คิดว่าเพราะว่าอะไรที่มันออกน้อยอ่ะ กดแน่นเกินหรอที่มันออกน้อยเนี่ย เพราะว่ากดแน่นเกินหรอของลูกกดหรอ อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุก็ได้และที่มันเป็นแบบนี้ นะ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้กด แล้วมันโตยังโตแต่ยังไม่เต็มที่ใช่ไหมอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รับแสงแดดหรือว่ารับน้ำ แล้วส่วนไอ้ที่มันงอก อันนี้แสดงว่าเป็นยังไงนะที่มันโตเต็มที่ละ เด็กๆคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร เนี่ยจริงๆนะคอนโดเรามีอยู่3ชั้นเนี่ย อันนี้คือที่เราใส่เมล็ดอ่อนต้นทานตะวันที่มันโตเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เขาอยู่ชั้นแรกได้รับแสงได้รับน้ำที่เพียงพอเขาก็เลยโตกว่า เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยการปลูกต้นอ่อนทานตะวันเนี่ย ที่มันไม่โตหรือมันโตช้าเพราะว่าเราใส่เมล็ดน้อยไม่ได้รับน้ำไม่ได้รับแสงแดดส่วนอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำที่เราลดลงไปไม่ทั่วถึง ส่วนอันเนี้ยที่มันโตไวโตตามวันและเวลาเนี่ยแสดงว่าได้รับน้ำได้รับแสงแดดใช่ไหมคะทีนี้วันนี้ถึงวิธีเก็บค่ะ เราจะเก็บต้นอ่อนทานตะวันวิธีเก็บก็คือ ให้เด็กๆเนี่ยเอาต้นอ่อนเนี่ยดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็ใช้กรรไกรตัดรากแล้วเก็บไปดูโอเคนะคะ โอเคเชิญนั่งตามกลุ่มตัวเอง